167 สีเขียว 167 สีเหลือง 117 นี่ ไปแล้ว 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 ไอ้สีเขียวมันดำไม่เงยเลย มันดำแบบไม่เงยเลยอะ โอ้โห กวาดซะเกือบเกลี้ยงเลยอะ เอาเร็วๆ ลูก เร็วๆ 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 เอาเร็วๆ เร็วๆ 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 โอ้โห เอาเร็วๆ เร็วๆ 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 เออ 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 อ้าว สีชนะ เร็วๆ เร็วๆ ยังหมด เหลือเท่าไหร่ อ้าว เร็วครับ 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 เร็วๆ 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 เหลือ 30 วิ 30 วิ อีก 30 วิ อีก 30 วิ 30 วิ เร็วๆ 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 30 วิ เออ เอาเร็วๆ เข้า เร็วเข้า เร็วเข้า เอาเร็วๆ เร็วๆ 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 เร็ว เหลือ 10 วิ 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 เอาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ
จะหายหมดแล้ว
เออ หมดเวลา